สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ริมถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาออก ด้านหน้ากรมดุริยางค์ทหารบก คลิปนี้จะมาดูความคืบหน้าการก่อสร้างสถานีดินแดง ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์ไปศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ทางเท้าริมถนนนะครับ ก็เพิ่งปรับปรุงไปได้ไม่นานนะ แต่ดูเหมือนน้ำในคลองนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมพาไปดูงานก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มดีกว่า คลิปนี้ผมพามาดูสถานีดินแดง ตั้งอยู่ใต้ถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาเข้า หน้าสวนป่าวิภาวดี โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย โดยทางรฟม.แจ้งปิดเบี่ยงการจราจรเพิ่มเติม 4 ช่องจราจรชิดเกาะกลาง ก็เป็นช่องทางคู่ขนานถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาเข้ามุ่งหน้าถนนราชปรารภบริเวณสวนป่าวิภาวดีรังสิตตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายน 2568 ในเวลา 13.00 น.จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 เวลา 24.00 น.ตลอด 24 ชั่วโมง ก็มีผลทำให้ถนนวิภาวดีรังสิตช่องทางคู่ขนานนะครับ บริเวณปิดเบี่ยง ฝั่งมุ่งหน้าถนนราชปรารภสามารถสัญจรได้ 4 ช่องจราจรสำหรับผู้รับจ้างก่อสร้างก็คือ บริษัท ช.การช่าง ก็เป็นผู้ออกแบบแล้วก็รับเหมาก่อสร้าง ล่าสุดตอนนี้กำลังดำเนินงานก่อสร้างกำแพงกันดินของสถานีดินแดง ก็เป็นข้อมูลที่แจ้งมาจากเพจโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย สำหรับความก้าวหน้าการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม บางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ณ สิ้นเดือนพฤษภาคม 2568 ภาพรวมนะครับตอนนี้ทำไปได้ 9.71% งานโยธานะครับอยู่ที่ 10.40% แล้วก็ระบบไฟฟ้า 4.49% สถานีดินแดงรูปแบบก็จะเป็นสถานีแบบใต้ดิน ตั้งอยู่ใต้ถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาเข้า อยู่ด้านหน้าสวนป่าวิภาวดี ตรงข้ามโรงพยาบาลทหารผ่านศึก ก็จะมีทางขึ้นลงทั้งหมด 4 จุดดังนี้ จุดที่ 1 ริมถนนวิภาวดีรังสิตหน้าโรงพยาบาลทหารผ่านศึก จุดที่ 2 ริมถนนวิภาวดีรังสิตหน้ากรมดุริยางค์ทหารบก จุดที่ 3 ริมถนนวิภาวดีรังสิตบริเวณสวนป่าวิภาวดีรังสิตใกล้ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร 2 จุดที่ 4 ริมถนนวิภาวดีรังสิตบริเวณสวนป่าวิภาวดีรังสิตฝั่งซอยมิตรไมตรี ซอย 2 โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ก็มีแนวเส้นทางเริ่มต้นที่สถานีบางขุนนนท์ซึ่งเป็นอุโมงค์ใต้ดิน วิ่งไปยังโรงพยาบาลศิริราช บริเวณสถานีศิริราช จากนั้นวิ่งลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยา ขนานไปกับสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า ลอดใต้พื้นที่ถนนราชดำเนิน ผ่านสนามหลวง ผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แล้วเบี่ยงแนวเส้นทางไปตามถนนหลานหลวง จนถึงแยกยมราชเลี้ยวขวาไปตามถนนเพชรบุรี จนถึงสี่แยกประตูน้ำ จากนั้นเลี้ยวซ้ายลอดใต้ถนนราชปรารภตรงไปถึงสามเหลี่ยมดินแดง แล้วจึงเลี้ยวขวาไปตามถนนดินแดง จากนั้นเลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่งตามแนวถนนวิภาวดีรังสิต แล้วเลี้ยวขวาผ่านกรุงเทพมหานคร 2 จากนั้นเบี่ยงขวาลอดผ่านชุมชนประชาสงเคราะห์ไปยังสถานีศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ก็มีทั้งหมดนะครับ 12 สถานี สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มบางขุนนนท์ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ก็มีแผนจะเปิดให้บริการนะครับประมาณปี 2573 สถานีดินแดงก็มาสร้างตรงสวนสาธารณะนะครับ ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะ สถานีที่สร้างอยู่ในเมือง ก็จะสร้างลำบากหน่อยนะครับ เวลาปิดกั้นพื้นที่ ก็ไปบังหน้าร้านค้าต่างๆนะ บางครั้งก็ ลำบากนะครับ ก็เกรงใจ ทำอะไรก็ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ถ้าพื้นที่แบบโล่งๆแบบนี้นะ ก็จะทำงานได้ง่ายกว่านะครับ โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ก็เป็น อีกหนึ่งช่วงนะครับของโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มอันนี้ก็จะเป็นช่วงทิศตะวันตกนะ ที่กำลังก่อสร้างอยู่ ในส่วนด้านทิศตะวันออกนะครับจากศูนย์วัฒนธรรมไปมีนบุรี ตรงนั้นก็งานก่อสร้างก็เกือบจะ 100% แล้วนะครับ บางสถานีก็เสร็จเรียบร้อยนะ บางสถานีก็เก็บรายละเอียดอยู่จริงๆแล้วก็คือทำงานไปนะครับรอที่จะเปิดนะ เนื่องจากว่าสัญญานะครับ สัมปทานการเดินรถ ก็ไปผูกไว้กับ ในช่วงตะวันตกนะก็คือช่วงบางขุนนนท์ ไปถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ คือต้องการที่จะให้ มีผู้รับสัมปทานเดียวเลยนะครับวิ่งจากบางขุนนนท์ไปถึงมีนบุรี ก็จึงทำให้สัญญาการเดินรถเนี่ยไปผูกกันไว้ ในฝั่งตะวันออกนะครับก็คงต้องรอนะ อีกประมาณสัก 2-3 ปีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจัดหาขบวนรถกันอยู่นะ มีการก่อสร้างในส่วนของตะวันตกแล้วนะครับ ก็ได้ผู้รับสัมปทานแล้ว ยังไงแล้วนะครับก็รอรถไฟ ที่จะมาวิ่ง ก็คงไม่ต้องรอถึงขนาดให้สายสีส้มตะวันตกเสร็จนะครับ ก็จะเปิดวิ่งไปก่อนนะ ในช่วงศูนย์วัฒนธรรมไปมีนบุรี คลิปนี้นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับสถานีดินแดงโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์ถึงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง VMP มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ